สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องมีอยู่ว่ามีเพื่อนผู้ชายสี่คนนะคะเขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่มัธยมปลายเนี่ยหลังเรียนจบกันไปเนี่ยก็ไม่ได้มีโอกาสมาเจอกันเลย จนวันหนึ่งเนี่ยมีงานเลี้ยงรุ่นเขาทั้งสี่คนเนี่ยก็ได้มีโอกาสมาเจอกัน ระหว่างที่คุยกันเนี่ยเพื่อนคนที่สี่เนี่ยก็ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก็เลยเหลือสามคนเขาก็คุยก็คุยกันเรื่องลูกๆของเขาว่าใครประสบความสำเร็จอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ย ผู้ชายคนแรกเพื่อนคนแรกเนี่ยเขาก็พูดว่าเนี่ยลูกเขาเนี่ยจบ เอ็ม บี เอ ตอนนี้เป็น ซี อี โอ ใหญ่ มีเงินร่ำรวยมากจนซื้อรถเบนซ์ให้กับแฟนได้ เพื่อนคนที่สองก็โม้บ้างว่าเนี่ยลูกฉันอะ สุดยอดเลย เป็นกัปตัน เป็นนักบินอะไรเงี้ย มีบริษัทเครื่องบินของตัวเอง ร่ำรวยจนซื้อเครื่องบินเจ็ตให้แฟนได้อะไรเงี้ย เพื่อนคนที่สามก็โม้ว่า เนี่ยลูกผมก็สุดยอดเหมือนกัน ลูกผมนะ เป็นวิศวกร เป็นวิศวกรแบบว่าทำงานรับเหมาก่อสร้าง สร้างบ้านหลังใหญ่โตอย่างเงี้ย ซื้อสร้างบ้านรับเหมาก่อสร้างจนร่ำรวยอย่างเงี้ย มีเงินซื้อคฤหาสน์หลังใหญ่ๆให้กับแฟนได้ ในขณะที่ทั้งสามคนเนี่ยกำลังแสดงความยินดีซึ่งกันและกันเนี่ย เพื่อนคนที่สี่ก็เดินออกจากห้องน้ำออกมาก็บอกเฮ้ยพวกนายกำลังแสดงความยินดีอะไรกันน่ะ เพื่อนสามคนก็บอกว่าอ๋อเรื่องลูกๆของเราน่ะ พวกเขาประสบความสำเร็จร่ำรวยกันมากมายเลย ทีนี้เพื่อนทั้งสามคนก็เลยถามว่าอ้าวแล้วลูกของนายล่ะเป็นไงบ้าง เพื่อนคนที่สี่ก็ตอบว่าอ๋อลูกของเราเหรอโอ้ยมันน่ะไม่เอาไหนเลย ตอนนี้เป็นเกย์ทำงานเป็นพวกคาบาเล่เต้นโชว์ในผับเต้นเปลื้องผ้าเนี่ย เพื่อนทั้งสามคนก็เลยแสดงอาการส่ายหน้าแล้วก็บอกอืมน่าสงสารเนอะน่าผิดหวังจังอะไรเงี้ยทีนี้ เพื่อนคนที่สี่ก็เลยบอกว่า อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ายังไงอ่ะเขาเป็นลูกเราเรารักเขามาก ยังไงเขาเป็นลูกเราไม่ว่าเขาจะทำดีหรือไม่ดีอ่ะเราก็รักเขามากๆ แล้วทีนี้เขาก็เพื่อนคนที่สี่ก็นึกขึ้นได้ก็เลยบอกว่าเออแต่อาชีพเนี้ยมันก็ดีเหมือนกันเนาะเป็นอาชีพที่ไม่เลวเลยเพราะเมื่อสามอาทิตย์ก่อนอ่ะมันได้ของขวัญจากแฟนมาได้เครื่องทั้งเครื่องบินเจ็ตได้ทั้งรถเบนซ์ได้ทั้งคฤหาสน์แหมมันช่างน่า น่าภูมิใจจริงๆลูกผมนี่มันสุดยอดเลยจริงๆ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยก็ ของขวัญที่ลูกเขาได้มาก็ได้มาจากลูกของเพื่อนทั้งสามคนนั่นแหละอืม เฉลยเนาะอืมก็อยากจะบอกว่านิทานเรื่องที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยมีข้อคิดก็คือว่าคนเราเนี่ยไม่ว่าจะทำอาชีพไหนถ้าเป็นอาชีพที่สุจริตและไม่ทำความเดือดร้อนให้กับสังคม ก็จะทำให้เออเราครอบครัวและคนรอบข้างเนี่ยมีความสุขไม่นำความเดือดร้อนมาสู่ครอบครัวเนี่ย สังคมเนี่ยก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขสงบสุขแล้ว เท่านี้แหละค่ะ ขอบคุณเครดิตนะคะจาก ดับเบิลยู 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 ดอท เกิร์ลซีด ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ